รู้สึกเหมือนชีวิตขาดอะไรไป ทั้งที่เรามีทุกอย่างที่คนอื่นใฝ่ฝัน บ้านสวยรถหรูการงานมั่นคง แต่ทำไมใจยังว่างเปล่า ไม่เต็มสุข ความสุขที่คนทั่วไปไขว่คว้า เหมือนเงาที่ไล่ตามเท่าไรก็ไม่ทัน ยิ่งพยายามมากเท่าไรกลับยิ่งเหนื่อยล้า เหมือนวิ่งวนอยู่ในเขาวงกตหาทางออกไม่เจอ วันนี้จะมาเปิดเผยความลับที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เมื่อ 2,000 กว่าปี คำสอนที่ถูกมองข้ามแต่ทรงพลังอย่างยิ่ง กุญแจสำคัญไขประตูสู่ความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่เรื่องโชคชะตาไม่ใช่ปาฏิหาริย์ แต่เป็นสิ่งที่คุณทำได้ด้วยตัวเอง เพียงแค่เลิกทำสิ่งนี้สิ่งเดียว ชีวิตจะเปลี่ยนไปความสุขจะเพิ่มขึ้นทวีคูณ คุณอาจไม่เชื่อแต่ขอให้ลองฟังดูก่อน เรื่องราวที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาล เหตุผลที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยมีความสุขเต็มร้อย เพราะเรากำลังทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว สิ่งนั้นคือ การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ฟังดูเหมือนเรื่องธรรมดาใช่ไหมใครๆ ก็ทำกันทั้งนั้นในยุคนี้ สื่อสังคมดิจิตอลยิ่งกระตุ้นให้เปรียบเทียบ แต่พระพุทธเจ้าทรงเตือนอย่างหนักแน่น การเปรียบเทียบคือบ่อเกิดแห่งความทุกข์ เหมือนยาพิษที่กัดกร่อนจิตใจอย่างช้าๆ ยิ่งเปรียบเทียบยิ่งสูญเสียความสุข ลองนึกภาพตามง่ายๆ คุณมีแก้วน้ำอยู่หนึ่งใบ ตั้งใจจะเติมน้ำให้เต็มแก้ว แต่กลับเอามือไปปิดปากแก้วไว้ การเปรียบเทียบก็เหมือนมือที่ปิดปากแก้ว ยิ่งเปรียบเทียบยิ่งปิดกั้นความสุข ไม่ว่าคุณจะพยายามเติมความสุขแค่ไหน ก็ไม่มีวันเต็ม เพราะถูกปิดกั้นไว้ ทำไมการเปรียบเทียบถึงอันตรายขนาดนั้น เพราะมันคือการขโมยความสุขอย่างแท้จริง ขโมยความสุขจากสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว ขโมยความสุขจากปัจจุบันขณะ เมื่อคุณเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ใจจะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ตัวเองไม่มีมองข้ามสิ่งที่มี มองข้ามคุณค่าของตัวเองเหมือนคนตาบอดคลำช้างที่มองไม่เห็นทั้งตัว สมมุติว่าคุณมีบ้านหลังเล็กๆที่อบอุ่น แต่พอเห็นบ้านหลังใหญ่โตของเพื่อนบ้านใจก็เริ่มไม่สงบ เริ่มเปรียบเทียบเริ่มทุกข์ใจ ลืมไปว่าบ้านหลังเล็กๆของคุณก็มีความสุขมากมาย หรือคุณอาจจะมีการงานที่มั่นคง แต่พอเห็นเพื่อนได้เลื่อนตำแหน่งเงินเดือนขึ้น ใจก็เริ่มกระวนกระวายไม่พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ ลืมไปว่างานที่คุณทำก็มีความหมายและคุณค่า การเปรียบเทียบทำให้คุณไม่เคยพอ ไม่ว่าจะได้อะไรมาก็ไม่เคยเต็มอิ่ม เพราะใจมัวแต่จ้องมองสิ่งที่คนอื่นมี ไม่ใช่สิ่งที่คุณมีไม่ใช่ตัวคุณเอง พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ความพอใจในสิ่งที่มีคือทรัพย์อันประเสริฐ เมื่อใจรู้จักพอใจก็เป็นสุข ไม่ต้องวิ่งตามความสุขจากภายนอก เพราะความสุขที่แท้จริงอยู่ภายในใจคุณ แล้วเราจะเลิกเปรียบเทียบได้อย่างไร ในเมื่อสังคมรอบข้างเต็มไปด้วยการแข่งขัน โลกออนไลน์ก็ยิ่งย้ำให้เราเปรียบเทียบอยู่ทุกวัน พระพุทธเจ้าทรงสอนวิธีที่แยบยล ไม่ใช่การฝืนไม่เปรียบเทียบ แต่เป็นการเข้าใจธรรมชาติ ของการเปรียบเทียบและเปลี่ยนมุมมองของเรา ขั้นแรกต้องยอมรับความจริงก่อนว่า การเปรียบเทียบเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ เราถูกจัดโปรแกรมมาให้เปรียบเทียบ เพื่อเอาตัวรอดเพื่อพัฒนาตัวเอง แต่ปัญหาคือเราติดอยู่กับการเปรียบเทียบ จนมันกลายเป็นความทุกข์เรื้อรังเหมือนคนติดยา รู้ว่าไม่ดีแต่ก็ยังเลิกไม่ได้ เมื่อเข้าใจธรรมชาติของมันแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการฝึกสติหรือการฝึกรู้ตัว ฝึกสังเกตความคิดของตัวเอง เมื่อความคิดเปรียบเทียบเกิดขึ้น ให้รู้ทันไม่ต้องต่อต้านไม่ต้องตัดสิน แค่รับรู้ว่าความคิดนี้เกิดขึ้นแล้ว เหมือนเรามองดูเมฆที่ลอยผ่านไปบนท้องฟ้า สักพักเมฆนั้นก็จะจางหายไปเอง การฝึกสติช่วยให้เราไม่จมไปกับความคิด ไม่ปล่อยให้ความคิดเปรียบเทียบครอบงำจิตใจ เราจะเริ่มเห็นความจริงมากขึ้นเห็นคุณค่าของตัวเองอย่างที่มันเป็น นอกจากฝึกสติแล้วยังมีอีกวิธีที่ทรงพลัง คือการเปลี่ยนจุดสนใจของชีวิตจากการแข่งขันเป็นการพัฒนา เมื่อเราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นใจ จะมุ่งไปที่การเอาชนะ อยากดีกว่า อยากเด่นกว่าอยากเหนือกว่า เหมือนนักวิ่งที่จ้องแต่จะแซงหน้าคู่แข่ง แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ชัยชนะที่แท้จริงคือการชนะใจตนเอง ไม่ใช่การเอาชนะคนอื่น แต่เป็นการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกด้าน ลองเปลี่ยนจากการเปรียบเทียบกับคนอื่น เป็นการเปรียบเทียบกับตัวเองในอดีต เมื่อวานเราเป็นอย่างไรวันนี้เราดีขึ้นแค่ไหน เมื่อเดือนที่แล้วเราอยู่ตรงไหนตอนนี้เราก้าวหน้าไปถึงไหน การเปรียบเทียบกับตัวเองในอดีต จะทำให้คุณเห็นพัฒนาการของตัวเอง เห็นความก้าวหน้าทีละเล็กทีละน้อย เกิดกำลังใจและความภาคภูมิใจในตัวเอง เหมือนชาวนาที่เฝ้ารอการเติบโตของต้นกล้า ไม่ได้เปรียบเทียบต้นกล้าของตัวเองกับทุ่งหญ้าเขียวขจี แต่เฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงของต้นกล้าทุกวัน ชื่นชมยินดีกับการเติบโตแม้จะช้าแต่ก็มั่นคง เมื่อใจจดจ่ออยู่กับการพัฒนาตัวเอง คุณจะไม่มีเวลาไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะพลังงานทั้งหมดถูกทุ่มเทให้กับการเติบโต เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่มุ่งมั่นจะผลิดอกออกผล และเมื่อคุณพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง คุณค่าของคุณจะเพิ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องพยายามสร้างภาพไม่ต้องเรียกร้อง เพราะคุณค่าที่แท้จริงฉายออกมาจากภายใน จำไว้ว่าความสุข10 เท่า ไม่ได้หมายถึงการมีบ้านใหญ่ขึ้น ขับรถหรูขึ้นหรือตำแหน่งสูงขึ้น ความสุขแบบนั้นเป็นเพียงความสุขจอมปลอม สุขที่ต้องพึ่งพาวัตถุภายนอกสุขที่ไม่ยั่งยืน ความสุข10 เท่าที่พระพุทธเจ้าตรัสถึง คือความสุขจากภายใน ความสุขที่แท้จริง สุขที่เกิดจากใจที่สงบใจที่ปล่อยวาง ใจที่ไม่ยึดติดกับการเปรียบเทียบ เมื่อใจสงบความสุขจะผุดขึ้นเอง เหมือนน้ำในสระที่ใสสะอาดไร้ตะกอน เมื่อใจปล่อยวางความสุขจะเบ่งบาน เหมือนดอกไม้ที่ผลิแย้มรับแสงตะวัน และเมื่อใจไม่ยึดติดกับการเปรียบเทียบ คุณจะพบอิสรภาพอย่างที่ไม่เคยสัมผัส อิสระ จากความอิจฉาริษยา อิสระ จากความทะเยอทะยาน อิสระ จากกรงขังที่สร้างขึ้นเอง ลองจินตนาการถึงชีวิตที่ไร้การเปรียบเทียบ ไม่ต้องกังวลว่าใครจะดีกว่าใครจะด้อยกว่า ไม่ต้องวิ่งตามมาตรฐานของสังคม ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น คุณจะเป็นอิสระอย่างแท้จริง ใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวเองอย่างเต็มที่ ทำในสิ่งที่รัก ทำในสิ่งที่เชื่อมั่น ไม่ต้องกังวลว่าใครจะตัดสินอย่างไร ชีวิตแบบนั้นคือชีวิตที่เบาสบายเหมือนขนนกที่ล่องลอยในสายลม ไร้ภาระไร้ความกังวลไร้ความทุกข์ มีแต่ความสุขที่บริสุทธิ์และเต็มเปี่ยม พระพุทธเจ้า ทรงรับประกันว่าถ้าคุณเลิกเปรียบเทียบได้จริง คุณจะได้รับความสุข10 เท่า ไม่ใช่แค่คำสัญญา แต่เป็นสัจธรรมที่พิสูจน์ได้ ถึงเวลาสรุปหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ เพื่อย้ำให้คุณจำและนำไปใช้ได้จริง ข้อแรกเลิกเปรียบเทียบ ไม่ใช่แค่คำแนะนำ แต่เป็นกุญแจปลดล็อกความสุขที่แท้จริง เมื่อเลิกเปรียบเทียบใจจะสงบขึ้นทันที ข้อ 2 การเปรียบเทียบคือยาพิษ กัดกร่อนจิตใจทำลายความสุข ยิ่งเปรียบเทียบยิ่งห่างไกลจากความสุข ข้อ 3 ความสุขที่แท้จริงอยู่ภายในใจ ไม่ใช่สิ่งของภายนอก ไม่ใช่คำชมจากใคร แต่เกิดจากใจที่พอใจที่ไม่ยึดติด ข้อ 4 ฝึกสติ เพื่อรู้ทันความคิดเปรียบเทียบ เมื่อรู้ทันก็จะไม่ปล่อยให้ความคิดครอบงำ ใจจะเป็นอิสระไม่ตกเป็นทาสของการเปรียบเทียบ ข้อ 5 เปลี่ยนจุดสนใจจากแข่งขันเป็นพัฒนา เปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองในอดีต ชื่นชมยินดีกับพัฒนาการของตัวเอง และข้อสุดท้ายจำไว้เสมอว่า คุณมีคุณค่าในแบบที่คุณเป็น ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร ไม่ต้องเป็นเหมือนใคร จงเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ก่อนจากกันอยากชวนคุณตั้งคำถามกับตัวเอง วันนี้เราจะเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับใคร และเราจะเริ่มต้นพัฒนาตัวเองในด้านไหน ลองแสดงความคิดเห็นแบ่งปันคำตอบของคุณใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเอง และเพื่อนๆที่กำลังฟังอยู่ ขออวยพรให้ทุกท่าน ค้นพบความสุข10 เท่าที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ความสุขที่เกิดจากการเลิกเปรียบเทียบ ความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนตลอดไป